อ้าว วันนี้มาทำยากัน ยาแบบหยาบๆ หน่อย สมุนไพรทั้งนั้นนะ เนี่ย ส่วนผสมของผมนะ อันนี้ตะไคร้ อันนี้ตะไคร้ อันนี้มีใบเตย อันนี้อ้อยดำ อันนี้ก็กระท่อมพันธุ์ดี ใบที่มันร่วงแล้ว แต่มันใช้ได้ ต้มรวม สูตรของผมเองนะเนี่ย สูตรผมนี่มันจะเป็น 900 คูณ 1000 ด้วยซ้ำไป <laughs> โอเค แค่นี้นะ โอเค